โอ้พี่น้อง เจอน้องสาวคนหนึ่ง น้องสาวคนหนึ่ง ขี่รถมาเอ้า เจอน้องสาวที่ตะหน่อยเคย โอ้ย สวัสดี เป็นไงเป็นไง คือมันนั่งอยู่นี่ได้ โอ้เห็นกันตั้งโดน เลี้ยวมา ไปไหนบ้างไหน ขอถ่ายเป็นหลักฐานเนี่ย กินว่าขนมนี่ไอ้ซื้อขนมมา
ขอเงินแหน่
เอา ขอเงินอีกแล้วพี่น้อง เจอยามใดขอเงินยามนั้น เอาเนี่ยขนมไอ้ ซื้อไปให้ลูกไอ้แต่ว่า เอากินก่อนก็ได้กินข้าวแล้วบ่ กินข้าวกินน้ำไป
ขอเงินแหน่
ว้าวมี ผู้ใดล่ะซื้อโทรศัพท์ให้
ซื้อเองแล้วเนาะ
เออ เอากินไอ้ซื้อไปฝากลูกไอ้ไอ้มาจากธุระ มานั่งเฮ็ดหยังมักมานั่งอยู่ผู้เดียวเป็นจั่งใดเนี่ยมักมานั่งอยู่หม้องห่างๆนี่ถ้าผู้บ่าวบ่ ฮะ
หาขอเงิน
ถ้าขอเงิน
เห็นเจ้าผ่าน
ถ้าเขาลากเข้าไปหม้องเปลี่ยวๆสิว่าจั่งใด
เห็นเจ้าผ่านมาก็เลยเอิ้น
<laughs> โอ้ จั่งไหนเข้าไปในเมืองมาครับผม ขี่รถมาเอ้า เห็นจะนั่ง กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ ฮะ มานั่งหยังวะอ้ายถามเนี่ย หม้องนี่บ่ร้อนบ่ ฮะ คือบ่ไปนั่งหม้องกว้างๆ
นี่กว้างบ่พอบ่
สบายแท้ เจ้านอนนี่บ่ โอ้เนาะ โอ้นอนนี่บ่ติ นี่บ่หม้องแนวปัด ยุงบ่กัดบ่
เงินแนวพัด
เอานี่ปัดระวังโอ
พัด้งู
พัดยุง บ่ โอ้ พัดยุงว่าซั่น อี กินกินอ้ายซื้อมากินโลด ไปกินข้าวกินน้ำทางใดหรอ หาขอเงินคนกายทางนี่บ่ เออ
ขอแต่เจ้าผู้เดียว
โอ้ย เออคือขอข้อยผู้เดียว มักข้อยติเนาะ
เจ้าจึงหยังมาเหี่ยว
เอา ซื้อขนมมาให้ลูกข้อยลูกข้อยมักกิน กินโลด ข้อยให้ ตาหน่อยผ่านมาเห็นเพิ่นนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ จักโทรศัพท์จริงหรือโทรศัพท์ปลอมล่ะ อืม อืม ผู้ใดล่ะซื้อ สั่งซื้อโทรศัพท์ให้
อืม
ว้าย ลูกสาวเจ้าคืองามแท้ ลูกสาวเจ้าบ่ ไหนบอกว่าเป็นโสด ฮะ โอ้ย สงสัยสิหิวข้าววะพี่น้องนั่งกินบ้ามๆ
อืม
แค้นบ่มีเด้อ อ้ายบ่มีน้ำเด้อ
ยังกวาดยังอ่ะ
ฮะ ฮะ
เลือกยังหรอ
พอแล้ว ประชุม เอ้า น้องคนขายไอติมคนสวยคือ เอ้า เจ้าคือบ่กินโลดกินโลด หิวก็กินตั่วอ้ายบ่ว่าหยังเดะ อืม นอนนี่ว่าติ
อืมโอ๊ยปัดหมดออกมาเนี่ย
เอ้า ใช้อ้ายอีก เอานอนลง
บ่เลี้ยวหมดบักหลาย
นอนลง เอานอนให้เบิ่งแหน่กล้านอนบ่ <laughs> นอนหลายย้านเด้อ ย้านหมด เอ้ย เพิ่นมานอนเล่นอยู่นี่ มาพี่มามันร้อน พี่จั่งเย็น สนามกีฬา นึกว่าอิหยัง นั่งเป็นนั่งอยู่ซี้ผู้เดียวนี่แหมพี่น้อง ตาหน่อยขี่รถไกลทางมาก็เลย ตั้งแต่หลายมื้อแล้วบ่เห็นเพิ่นหลายอาทิตย์แล้วครับผม เอ้า มานั่งอยู่หม้องเก่าว่าซั้น ก็เลยจอดรถถาม อืม ก็เลยจอดรถถาม
เจ้ามาหยังอ่ะ
อ้ายก็มา ตลาด มาหาซื้อกับข้าว
ได้
ฮะ
ได้หยัง
บ่ได้แล้วได้ขนมไปให้ลูก ได้ขนมไปให้ลูกสาวโตก็กินแล้ว เราก็ให้โตถ้าโตบ่ได้กินข้าวเนาะ
เอาแม่ครูก็บอก
เราสิโตนโต ลูกสาวเรา เราไปซื้อให้ใหม่ก็ได้เจ้ากินโลด
แม่ครูจะไป
หือ กินโลดกินโลด อืม โอ้ ตินอน เจ้านอนนี่บ่
แม่ครูก็ออกมาแล้วเบิ่งนาฬิกา
ฮะ
เราเบิ่งนาฬิกาว่าเฮาคือมาเช้าตะเวนแท้
ผู้ใด ผู้ใด
แม่ครู
นาฬิกาหยัง ว่าเขาเรียก อืม กล้าสร้างกล้ามานั่งเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้คือฮ้อนคือเอาแท้
แล้วเขาลากเข้าไปนี่หม้องซอกนี่เนาะ ร้องบ่เห็นเห็นบ่มีไผช่วยแหล้วถ้าบ่แม่นตาหน่อย ถ้าเขาลากไป
โอ้ยยืมเสียเนี่ย
เห็นเสียเฮ็ดหยัง
เซตนี้มันแซ่บ
ฮะ เสียเจ้าของนี่
ดมมันนั่นมั้งนึงเนี่ย
บ้า เสียอ้ายวะนี่แหม บ่รู้จักกัน เอ้า บ่รู้จักกันป๊าดหัวแหมหน้าผาก <laughs> ฮะ หน้าผากคือเถิกดี <laughs> อืม สร้าง ดีนะเจอผู้ชายจั่งอ้ายนี่ เจอผู้ชายคนอื่นเขาลากเข้าไปห้องน้ำแล้ว <laughs> มานั่งอยู่หม้องลี้ลับจั่งซี้
ลากไปยัง
ฮะ
ลากเขาไปยัง เขาปวดเหี่ยวเหรอ
เออ <laughs> ไหนมีหยังแหน่
อืม
เออ พกอิหยังแหน่อยู่นี่กระเป๋า คือสิมีกระเป๋าคือแท้
บ่มีหยัง
อืม พ้อกินขนมข้อย เด้อ ขนมลูกข้อยเด้อเจ้า ไปพี่น้อง เดี๋ยวตาหน่อยเข้าไปในเมืองก่อน ถามข่าวแกซื่อ ซื้อขนมมาให้แกซื่อครับผม ไปก่อน ขี่มอไซค์นี่เห็นแก แกร้องใส่ซั้นเดะ อ้ายว่าซั้น ผู้ใดน้อมาร้องใส่วะ อ๋อ ไป ให้แกนั่งอยู่นี่ล่ะ นั่งท่าหยังก็ช่างแกเถาะ ขี้คร้านถามครับ ไปก่อน แต่ว่าร้องใส่ดีดี เห็นอยู่ไสก็ร้องใส่ตาหน่อย สวัสดีครับ